ซะยายว่า
งวดวังหันเพิ่นชวนซื้อตัวใดอ่ะ
กะชวนซื้อตัวมันออกนี่แหละเอาเน้นซะเน้นเอาในกองยังก็แม่
เอ้าตัวใดน่ะ 62คือ78
78 บางอย่างมันเน้น
78
โอ้เพิ่นบอกว่าจังไดแม่
เพิ่นว่าเอ้าสมมึงบ่มีเงินก็มาซื้อเอาตัวกูมักเพิ่นว่าอันนี้ตัวกูมักเพิ่นว่า
อื กูมาคือตัวใด78บ่
เออเพิ่นว่า
78
เพิ่นบอกจักตัว
น่ะ น้องผู้นี้เพิ่นก็ยังซื้อนำอยู่เด้แต่ว่าเอื้อยหั้นบ่ได้ซื้อ
โอ้ย
เออ
ต้องโทรหาเราอยู่
ก็บ่ตาดีใจแต่แม่
เออ
บ่ได้ถือเบิดปีบ่แม่
เพราะว่า
จักแล้วพอถึงว่าไปพุ่นน่ะปีนี้นั่นโอ้ยสิถึงหมดปีปีนี้โอ้ยสนุกจะแม่นว่าพวกว่าหลายเลยก็เลยว่าเว้าซื่อเพิ่
ครับ ครับ
ค่ะ
นนั่นแม่บ่คนบ่อยากเชื่อ
โอ้แสดงว่ามี
อืม
บ่อยากเชื่อดิหักซื้ออยู่นำเพิ่นอยู่ดอกว่าบางอย่างนี่ก็
ครับ
อืม
แน่มันว่าสิแหละบ่แน่บ่ซื้อน้ำคู่บ่มันว่าสิแหละบ่หั่นดอกบ่คือบ่ซื้อแหละมันว่าตัวเดียวนึงก็บ่ซื้อเนาะหือก็เลยว่า
ค่ะ เจ้าก็ตัวเดียวก็บ่ซื้อบ่แม่
ก็ บ่ซื้อก็จังว่าซื้อบัดออกไปแล้วซื้อก็ได้บัดมันสิเว้าใส่สะดุ
บ่
ก็เลยซื้อก็เลยบ่อยากเว้านำ
บ่
ให้ใส่ว่าบ้านเลขหลายก็เลยว่า
<laughs> เจ้าคือคุณแม่นี่บ่อยากให้น้องให้ซื้อ
บ่อยากให้เอื้อยซื้อ
บ่อยาก
บ่อยากให้เอื้อยซื้อ
ปานใดน่ะนะ
จ้ะ
แล้วผลมากก็ทั้งเทื่อก็ซื้อนำอยู่
อืม แล้ว
เรามักอยู่แล้วเรานะคะเราบ่ซื้อหลายดอกไปนอนน้ำอ้ายซะสนุกอยู่โรงพยาบาลน่ะเราผัดบอกผู้ทางบ้านโคกหาไซบอกไปหมดเราว่า
เลขก็ได้
อืม
เลขกับเขาถือคุณ
โตนะ
เขาก็ถูก
เพื่อนทางคุณ
โอ้เฉพาะเขามาถึงหมดบ้าน
ถูกครับ
เออเราบอก
แถวผู้ปูนแถวผู้ปูนก็ถูก
เขาเจ้า
ถือหมดเนี่ยซุปเขามาส่งน้ำนี่ก็บอกหมด
ครับ แม่นครับเห็นว่าจั่งซั้นล่ะ
เขาเจ้าซา
โอ้ย
ดังเลยครับเลขแบบว่า
เราเป็นคนมักเลข
ติดต่อกันสามงวดเขาว่าครับ
เออ อืม
สี่งวดแม่
สามงวด
สี่งวด
เราว่ะ
สี่งวดเลยละ
พุ่นน่ะ
สี่งวดบ่
ก็แสดงว่าเป็นงวดที่
แล้วเขาบ่ได้ซื้อหลาย
หาได้ไง
สี่ที่ห้างวดนี้ครับ
หาอะไรเลย
หาเออ
อันนี้เป็นงวดที่ห้าไอ้งวดนี้เป็นจั่งใดแม่
จักน้ำลาวผมบ่ไปบ่ถามเราบ่เว้า
บ่เล่าให้ฟังบ่
แต่ว่าเราหันฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่หยัง เราบ่แม่นเราฝันเลยบ่เราฝากอันหลานผู้ไปทำงานอยู่สมเด็จเลยเราว่าซื้อลอตเตอรี่นี่เด้อเราว่า
ฝากซื้อแล้วบ่ เพิ่นบอกให้ซื้อตัวใด
น่ะ
จักน้ำลาวแหละ
แน่โอ้
บ่จักน้ำลาวบ่ได้คอยสนใจลาวปานใดนะเรา
ได้ยิน ได้ยินว่าได้
มีแต่ว่าเออ
อืม
แล้วว่าจั่งซี้ล่ะเขาว่า
ให้เพิ่นถือดูๆเด้อเพิ่นสิเป็นปอบอยู่ดอกก็เลยว่าบ้าเพิ่นว่า <laughs> บ่แล้วเพิ่นว่าของซื้อก็เทื่อละ10ละ20นึงเพิ่นว่า
ค่ะ
ซ้อนนะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เป็นสองตัวล่างทั้งหมดเลยนะครับบ่ต้องกลับนะครับผมตรงๆแม่นๆนะครับผม
ก็ อยู่กับ FC นะคะแฟนคลับแฟนช่องนะคะเจ๊ตังคนผู้ไทย
เดี๋ยวเขามา
จอดนี่แหละอ่ะ
ตอน
ย่างไป
เจ๊
นี้ถึง
ฮอด
ตังพา
แล้วนะ
นั่นละ
รวยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวจะได้เดี๋ยว
ก็แล้วว่าโอ้บ่ซื้อดอกก็คือบ่ซื้อแหละบ่
นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นาของ
บัดนี้ก็เลย
ยายตันนะคะ
ออกไปซื้อที่บ้านสวนก็เลยว่าซื้อก็น่าจะโตสนุกซื้อบ่ต่อถือมัน
เอาบอก โอ้ มาตา
เออ
ซื้อบัตรถือจ้อย
มหายายตัน
ซื้อบ่ถือต้องหักจื้อ30 บาท
โอ
<laughs> ซื้อ30 บาทครับมาแสดง
้ ก็เลย
ก็เลยว่าซื้อก็น่า
ความดีใจ
หลายอยู่
จะโตคันสิถือก็ถือก็เลยว่าสิได้คันบ่ถือแล้วคือบ่ถือก็
ครับ
อันนี้
เลยว่า
ถูกนำแม่ตันงวดแรกบ่ครับคุณแม่
ถามคุณแม่ก็ได้
งวด2งวด3เลยแหละ
งวดสามแล้วครับส่วนมากเป็นล่างบ่ครับ
งวด3 มันบ่แม่นว่าต้นขามให้โชคดิ
เป็นจั่งใดครับ
เป็นยังไง
อันหลานเพิ่นอยู่อัน อยู่สกลเนาะเราเป็นครูเรามาพักอยู่ในตูบรู้ไหม
อืม
อัน
ตูบไหนครับตรงนี้บ่ครับ
อันนี้ อันพ่อใหญ่เราเฮาก็เสียน่ะแม่
อ๋อ
ครับ
พ่อใหญ่เราเฮาก็
เป็นยังไงแม่
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ครับ
เราก็เลย ลาวเพิ่นว่าเล่าอันเพิ่นว่าอู้เจ้าที่เจ้าฐานเนาะเพิ่นก็อยากกันมาหาอยู่แหละ
ครับ
ที่ว่าเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นว่าว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นลงมาหาอยู่เอาเลขมาให้เพิ่นว่าเพิ่นตื่นมาอันผู้เพิ่นเป็นครูหลานผู้เป็นครูน่ะ
โอ้ บ่ โอ้
โตใดล่ะล่ะว่า
ค่ะ
อันตอนมันออก34นี่แหมเพิ่นเล่ามาพักอยู่นี่เพิ่นทะเบียนรถแล้วก็34บัดนี้
ค่ะ
อ๋
อืม
อันหนาก็มันสิถือเทื่อเลข
อ ก็
เอาเลข
อะ
ตรงกันพอดี
ตรงกันกับรถเราอะ
เอาเลขมาให้ก็34
34เอาเลขมาให้เราก็
ทะเบียนรถก็ 34
รถก็34
34อันนี้เราว่าโอ้ซื้อเด้อเพิ่นเอามาให้อยู่ได้คืนนี้เราว่าจังซี่ผู้หลานนั่น
อ๋อ
โอ้เป็นตาขนลุกแท้เนาะฝัน
โอ้ เออ
ฝันแม่นแท้เนาะค่ะ
จักแล้วคันมันสิถือสะโซสะเมน4งวดแล้วบ่เราถือตา
อืม สี่งวดแล้ว
สี่งวด
4งวดแล้วเขาบ่ได้ซื้อหลายดิ
ที่ สี่งวดติดบ่ครับ
ติดกันนี่แหละเรียนกันนี่แหละ
เรียงกันเลย
ตรงๆเลยบ่แม่
งวดที่5 แล้วบัดนี้
เพิ่นให้แค่คู่เดียวบ่ค่ะ
ให้คู่เดียว
ป๊าด
อ๋อ
แน่นอนแท้พี่น้อง
หากบ่ให้เลข 3ตัวจักเทื่อพุ่นว่ะให้แต่
อ๋อ
ค่ะ
2พุ่นน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อันน่ะลาวเพิ่นเป็นคนมักเลขเนาะยายนี่พัด
อืมเลาเป็นคนมักโชคลาภแม่นบ่ค่ะ
มักหมู่น่ะโทรมาอยู่วุ่นๆอยู่มื้อนี้เพิ่นเข้ามาบ้านเหมือนไปส่งอัน
อืม อ้าวหมู่ข้อยมาแต่บ้านเดะแม่
หลานหลิน
มาแต่บ้านครับ
นี่
ว่าไปนำหาเลาเพราะว่า
มาแต่บ้านแก้งครับผม
FC เขาเจ้าว่า
ของส่วนมากเราอยู่นาน่ะแหมบัดนี้ก็เลยว่ามื้อนี้น่ะยากอันพ่อใหญ่แล้วเพิ่นไปฟอกไตบ่มีผู้เอานี่น่ะแล้วเอาแต่หลานน้อยเพิ่นผู้เดียวเอาบ่ได้สองคนสนุกก็เลยว่าพาเพิ่นเมื่อบ้านซะมื้อแลงจั่งเพิ่นเข้ามาสนุก
อืม โอ้มื้อแลงเพิ่นจั่งสิเข้ามา
ครับ
มื้อแลงก็มาเลยมานอนอยู่พี่แหละเราก็มาอยู่นำ
โอ้ ไอ้หลังไหนครับของแม่ตัน
แม่เพิ่นอยู่หลังใด
หลังนี่แหละอยู่นำยายนี่แหละยายเป็นน้องสาวเพิ่น
อ๋ออยู่ อ๋อยายเป็นน้อง
อ๋อเจ้านี่เป็นเอื้อย
ลาว
สาวนะครับ
เป็นน้องแม่นบ่
ลาวน่ะเอื้อยน้องลาวน่ะบ่มีอันครอบครัวน่ะก็
นี่ครับอยู่หลังนี้นะครับเด้อ
จ้ะเพิ่น
เลยเอามาอยู่นำ
อ๋อ
อืมค่ะแม่ ค่ะ
เลี้ยง3คนบ่มีครอบครัวนะเอามาอยู่นานะเมิดแต่ผู้ใหญ่นะลาวก็เสียก็ล้าน
อืม อยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ
อยู่นำกันเมิด
ก็ดีเนาะค่ะอบอุ่นอยู่
ครับ
ก็เลยว่านะมาอยู่นำกันซะคันบ่เจ็บเป็นได้ดุนผัดไปหาหมอไปพี่โลดน่ะแหม
นำกันพี่น้องหลายคนเนาะ อืมค่ะแม่
ครับ
อยู่บ้านผัดบ่มีไผก็น่ะก็เลยว่ามาอยู่นำก็เลยมาอยู่นาใครแต่ว่ามีผงมีไฟมาถึงน่ะแหม
ก็สะดวกดีแล้วล่ะอยู่บ้านละนามันอากาศดีไหมคะ โอ้
ครับ
ก็เลยว่าอยู่ซะสนุก
ซุเจ้า จั่งว่าสายไฟคือมาคักแท้ข้อยสะออนแหม
อะไรอีไผก็เว้าโลดน่ะซุเจ้าบ่คือได้
ข้อยรถสะออน
ซุเจ้าบ่คือได้ว่าน่ะแน่ขอมานี่มาอยู่นี่เนี่ยลูกก็จน25ปีแล้วก็เพื่อมาอยู่บ่แม่น30แล้วมาอยู่แต่นี่
อืม นาข้อยยังบ่ทันได้ได้อยู่เจ้าว่าข้อยขี่รถมาเป็นหยังนาคือ
เออ
อีไผก็ว่าแน่
เจริญแท้ข้อยว่า
เออ
อันลักไฟคือเขาไปดิ่งๆที่เขาว่าฮ้วยขอมานี่จักเท่าใดปีแล้วเด้อสะดอก
อือจ้ะ ขี่รถมาปานป่าเสาผัดมีแต่เสาไฟเนาะ
งวดบางอย่างนี่แกได้หลายบ่ครับ
บ่ได้หลายเดะลาวก็ของเราก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยว
งวด
เราบ่กล้า
งวดแรก
บ่
งวดแรกก็ฝันจั่งซี้บ่ค่ะ
เราว่าเราฝันเราว่าฝันตรงงวดอีกแล้วเราว่าจังซี้
แต่ละงวดนี่ฝันฝันฝันบ่
เราสิฝันต่อๆไว้เลย
โอ้คือความ
อืม
เราว่า
ฝันของแม่ตั้นเลยแม่นบ่ครับ
ของเราเมตันเราแบบเป็นคนมักเลขเห็นไหม
อืม
เรามักอยู่แล้ว
เรามักอยู่แล้วเราน่ะหากเราบ่ซื้อหลายดอก
อืม
อืม
เราซื้อน่ะ
ก็บ่เป็นหยังขอให้ถูกเพราะว่าถ้า FC เพิ่นมีโชคเพิ่นมีอั่น
อันอ้ายผู้อยู่บ้านน่ะผัดวางบุญบางหันอ้ายผู้อยู่บ้านผัดเมาเหล้าเนาะเราผัดนอกเหล้าแหม
กำลังหลายเพิ่นอาจจะเสี่ยงโชคหลาย
ครับ
เพิ่นก็เลย
อืม
ก็เลยว่ามันยากนำหลานก็เลยว่าบอกเพิ่นนั้นให้เจ้าไปนอนนำอ้ายซะสนุกอยู่โรงพยาบาลน่ะลาวเพิ่นบอกพูดทางบ้านโคกหาไซบอกไปหมดแล้วว่า
ค่ะ เลขก็ได้
อืม
เลขก็เขาถือ
โตได้
เขาก็ถูก
พุ่นๆทางพุ่น
โอ้เฉพาะเขาว่าถึงหมดบ้าน
ถูกครับ
เออลาวบอก
แถวผู้ปูนแถวผู้ปูนก็ถูก
เขาเจ้า
ถือหมดเนี่ยซุมเขามาส่งน้ำนี่ก็บอกหมด
ครับ แม่นครับเห็นว่าจั่งซั้นล่ะ
เขาเจ้าซา
โอ้ย
<laughs>
ดังเลยครับเลขแบบว่า
เราเป็นคนมักเลข
ติดต่อกัน3 งวดเขาว่าครับ
เออ อืม
สี่งวดแม่
3 งวด
4
เราว่า
4 งวดเนี่ยละ
งวดพู้นน่ะ
สี่งวดเนาะ
ก็แสดงว่าเป็นงวดที่
แล้วเขาบ่ได้ซื้อหลาย
หาได้ไหม
สี่ที่ห้างวดนี้ครับ
หานั่นแหละ
หาเออ
อันนี้เป็นงวดที่ห้าไอ้งวดนี้เป็นจั่งใดแม่
จักนำลาวผมบ่ไปบ่ถามลาวบ่เว้า
บ่เล่าให้ฟังบ่
แต่ว่าเราหันฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
บ่หยัง ลาวบ่แม่นลาวฝันเลยบ่ลาวฝากอันหลานผู้ไปทำงานอยู่สมเด็จเลยลาวว่าซื้อลอตเตอรี่นี่เด้อลาวว่า
ฝากซื้อแล้วบ่ เพิ่นบอกให้ซื้อตัวใด
น่ะ
จักนำลาวแหละ
แน่โอ้
บ่จักนำลาวบ่ได้ค่อยสนใจลาวปานใดหั้นน่ะลาว
ได้ยิน ได้ยินว่าได้
มีแต่ว่าเออ
อืม
แล้วว่าจั่งซี้ล่ะเขาว่า
ให้เพิ่นถือดูๆเด้อเพิ่นสิเป็นปอบอยู่ดอกก็เลยว่าบ้าเพิ่นว่า <laughs> บ่แล้วเพิ่นว่าของซื้อก็เทื่อละ10ละ20หนึ่งเพิ่นว่า
<laughs>
ค่ะ
อืม
เออ
อืม
โอ้ย
ลาวหั้นมักเลขยายนี่
ส่งน้ำ
มีแต่ บ่ว่าให้ใส่มันก็เลยบ่อยากเว้านำ
ฮะ บ่
ให้ใส่ว่าบ้าเลขหลายก็เลยว่า
อืม
<laughs> เจ้าคือคุณแม่นี่บ่อยากให้น้องให้ซื้อ
บ่อยากให้เอื้อยซื้อ
บ่อยาก
บ่อยาก
ปานใดน่ะ
ให้
ให้เอื้อยซื้อจ้ะ
นะ แล้วเพิ่นมักก็ลางเทื่อก็ซื้อนำอยู่
อืม
ลางบางครั้งก็บ่ซื้อบางครั้งก็ซื้ออยู่หั้นแหละแต่ว่า
เอาง่ายๆซะถ้าเกิดว่าเว้าให้เราฟังนี่เราอาจจะเบรกเราเลยบ่อยากเว้าให้ฟัง
เวลาบ่อยากเล่าให้ฟังก็เว้าใส่
ไอ้เอื้อยผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบ่ครับส่วนมากหลังนั้นน่ะครับ
อืม
เอื้อยผู้ใหญ่เลาเพิ่นแฮ่งร้ายใส่ซ้ำดิว่าได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่า
เพิ่น
ค่ะ
เอ้อบ่เว้าดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ซื้อนำบ่เพิ่นว่าบ่บ่เว้าดอกเพิ่นว่า
<laughs> เอิ้นไผก็บ่ว่าติ
บ่เอื้อยผู้ใหญ่แฮ่งร้ายหั้นเดะ
นะคะ
เวลาเลขออกมาเพิ่นบ่อันบ่เสียดายบ่
เพิ่นก็อันเพิ่นก็ว่าโอ้เลี้ยงแหน่20บาทเพิ่นก็ว่า
<laughs> เรียกเนี่ยทราบ
ค่ะ
เออ
อืม
บ่แม่
ตลาดแล้วร้ายใส่อยู่
แม่นมันมักเลขมีเท่าใดมันก็ขอด
ส่วนซื้อแตะเลขบ่ผู้นี้
โอ๊ยหมดเท่านั้นทนซื้อ
เออ
ยายก็บ่กูซื้อซื้อซะยายว่า
เอา งวดว่างหันเพิ่นส่วนซื้อตัวใดอะ
ก็เอาชวนซื้อตัวมันออกนี่แหละเอาเน้นซะเน้นเอาในกองยังก็แม่
เอ้าตัวใดน่ะ 62หรือ78
78 บางยามัน
78
โอ
เน้น้
เพิ่นบอกว่าจั่งใดแม่
เพิ่นว่าเอ้าถ้ามึงบ่มีเงินก็มาซื้อเอาตัวกูมักเพิ่นว่าอันนี้ตัวกูมักเพิ่นว่า
อื มกูมักคือตัวใด78บ่
เออเพิ่นว่า
78
เพิ่นบอกจักตัว
น่ะ น้องผู้นี้เพิ่นก็ยังซื้อนำอยู่เด้แต่ว่าเอื้อยหั้นบ่ได้ซื้อ
อืม
โอ้ญ้อนว่าเราบ่มัก
เออเฮาบ่มัก
บ่มัก
มันบังคับกันบ่ได้เด
เออ้ แล้วก็บ่มักซื้อพร้อมบ่อยากลิ้นเลขก็บัดนี้
เนาะ จ้ะ
มันบ่ได้ฉันพาได้เพิ่นก็พาขายไร่ขายนาซื้อเลยถ้ามันได้
นั่น ฟังเอา
ยายบ่เชื่อ
ให้มีสติพี่น้องเอ้ยเฮาก็ทายทำให้เบิ่ง
ยายน่ะ อา อืม
เนาะค่ะเนาะ
แม่น
แม่ตั้นเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว แม่ได้ยินข่าวเพิ่นฝันบ่เพิ่นได้ตัวใด
ฝันเลยคืออะไรเป็นตัวใด
อุ๊ยจักมันฝันจั่งใดดอกบ่อยากหัวซา
ผมบ่ได้สนใจ
บ่
หัวซามันน่ะ
อือ มันน่ะคิดเอาโลดมันคิดเอาเองดิ
ค่ะ
มันว่าคิดมันว่า
มันบอกว่า
ค่ะ
ฝันก็ฝันแน่อยู่จักมันฝันหยังบ่ยินบ่ยีบ่อยากเป็นตาอยากเว้าน่ะแหม
มื้ อคืนวานนี่เพิ่นตื่นมาเพิ่นเหลียว
แม่
บาดงวดนี้มันก็ว่ามันได้อีกแล้วฉันต่องวดต่องวดไว้
เบิ่งหน้ายาย เพิ่นเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่ง
โอ้จักงวดแล้วก็แม่จักงวดแล้วก็
ตื่นมายามมื้อเช้าเพิ่นเหลียวเบิ่งหยังก็เลยว่า
จักงวดได้แม่ง สามบ่
แม่นสี่แล้วบ่สี่หาแล้วบ่มันถูกอยู่
หุ่น
โอ้
ประมาณ
จักสี่
หลายงวดแม่นบ่
ถืออันถือลอตเตอรี่สามใบเนาะเลขท้ายมันเนาะหาก่อน
จักหาแล้วบัดนี้
ถูก
หาน่ะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่สามใบ
บัดนี้ถือใบหนึ่ง
จ้าแม่
มันบ่มีเด้เขาขายหมดแล้ว
อืม
เพิ่
แต่ภาษาก็ได้ว่า
นซอยมึงบ่มีลูกมีผัวอันยายก็เลยว่า
อยากซื้อก็ซื้อซะก็เลยว่า
เออมีแต่มันถือ
มีแต่เรา <laughs> มีแต่เราถือเราส่วนแต่หมู่ซื้อหมู่ก็บ่ซื้อ
เออ ซื้อชวนบ่ได้อำใส่บ้านใส่เมืองก็บอก
แต่บ้านที่เมืองก็ไผมาก็บอกบ่ได้อำไผ
บอกซ่าๆยายขี้เถ้าเบิดบ้านแม่นบ่
เออยายน่ะบ่มักเลขยายน่ะ
จ้าแม่
ยายก็เลยบ่ซื้อยาย
เฮ็ดจั่งใดล่ะงวดนี้สิได้นี่นะนึกว่าแม่รู้เด้เนี่ย
ถ้าเพิ่นแหน่ของมันเว้าบ่ได้เนาะ
เอามันเว้าหลายๆไปเนาะก็จักแม่นบ่แม่นนอนเว้าให้ฟังอยู่
เพิ่นเว้าตัวใดแม่
เว้ากูเว้ากูได้ตะงวดแล้วดิเพิ่นว่า
ครับ
กูสิฝากซื้อลอตเตอรี่แล้วกูเพิ่นว่าจะไปซื้อ
ตัวใดแม่
ตัวใดแม่
หมอมันว่ามันว่า17มันว่า
นั่นได้แล้ว
นั่น
17
บาดนี้พี่น้อง
17
เพิ่นบอกจังมื้อแล้วแม่
17 เพิ่นบอกเลยครับ
อีบอกว่าอันนี้
มื้อวานนี่
โอ้ได้แล้วนะคะท่านผู้
อ่า
มันว่า 11มันซื้อพอแห้งเลยลอตเตอรี่
ชม
บ่ครับ
มัน
11หรือ17
17
17
17
17 15 10หยังก็แม่ง19 มี3 ตัวมันบอก
บ่จักไม่บ่สนใจ
17 15 19
เออมันว่า
แต่เพิ่นเน้นตัว
แต่ว่าเพิ่น
ต้องเป็นหนึ่งบัดนี้มันน่ะ
เน้นตัวใดกว่าครับแม่
เพิ่นว่ามักเพิ่นมักหลายคือ17เพิ่นว่า
17
17นะ
17
มันว่ามันมักหากจักแหละงวดนี่ <laughs> จักมันสิถือบ่ถือแหละ
เพิ่น เพิ่นอยากซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อไว้แล้วซื้อใบเดียวมันก็ได้ของมันก็มา
เออฝากเขาไปซื้อให้
ฝากเขาไปซื้อให้
เน้น17
เน้น17มันว่า
โอ้เพิ่นเน้น17
กูมักสามคู่นี่เพิ่นว่า
เออ
กูต่อไปอีกเลยนี่เพิ่นว่าจักมันฝันมันบ่ฝันเพราะมันยุมันยุ
เออ
กูจะหัวซาคนอันนี้ปานใดดอก
ยายตันบ่แม่ซื้อเหล้า
ยายต้านยายต้านยายสำนาน
ชำนาญสื่อและชื่อลีแล้ว
ยาย
อืม
ซื้อเลนก็ได้
สำนานชื่ออลีมันกะ
เอาซื้อเลนก็ได้แม่
ได้ตั้น
ยาย
ฝากไว้แล้วซื้อ17 เพิ่นว่า
ยายตั้น จักงวดก่อนสี่งวดติดบ่ค่ะ
สี่บอก
4งวด
จัก
อีลืมแหละอัน
ลืมเลย
ได้ยินว่าสี่งวด
แต่มันออกที่แรกอันกูถึงน้ำเลขบังงุกน้ำบอก ออกที่แรกบอกนะ
เออเออที่เลข
อืม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขแนวทางนะ
2 3ก็จักว่า 3บ่แม่น 3กับ 4พุ่น
ไอ้ปีนี้เพิ่นถูกหลายงวดไปแม่
คะของยายตั้นนะคะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวยังไงแอดจะไปติดตามตัวเลขแล้วก็
จังว่า 3 4 มาก็มาติดกันนี่แหละแต่ขาหลาย
โอ้ติดกัน
สอบถามจาก
งวดละ
4 งวดเลย
คุณยายอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อย่า
ติดกันเลยไหม
โอ
ลืมกดไลค์กดแช
10 อะไรนะ
้
ร์
แม่เมื่อกี้17
ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
17 แล้วก็ยังอีก
10
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
10 19 19 15
สวัสดีค่ะ